ครับสวัสดีครับทุกคน
ใหญ่ใหญ่
ผมมีภารกิจมาย้ายรังต่อกับบ้านนาชาติครับผมนี่นาชาติ
ขยับเร็วอยู่ อะไร
คนเก่าคนเดิมของเรานี่แหละนะครับ ต่อมันอยู่ในยุ่งแกเนาะ
ไม่ยุ่งเลย
ที่ ไปเอาเข่าไปสีปรากฏว่าไปเจอต่ออยู่ในยุ่งครับผมครับ แต่ก็รังบ่ใหญ่ดอก มันก็ซ้ำเนี่ยทุกคนแต่ก็ต้องเอามันออกเลยเนาะแกบอกว่าแกจะเอาเข่าไปสี <laughs> เดี๋ยวเอาเข่าไปสีไม่ได้ครับผมครับเดี๋ยวอดเข่า
โอ้วิ่งวันออกฟู่ฟู่อยู่เนาะตัวกัน
นี่เขาไปเอาเจ้าว่าเขาไปเอาเขาแม่ต่อบินฟูฟู เกือบไปเนาะไปลุยเดี๋ยวพานพุ่มเบาๆเด้อ ผมมาดูตอนเรื่องวันนี่มัน พอตะยุ่งขยมนี่มันบินมันออกมาเลย พานภูมิครับวันนี้ลืมบอกว่าเป็นพานภูมิเลยกับคนอื่นไม่วางเลยครับผม
ไก่ไปไหน
พานไก่ติดเลี้ยงลูกครับ <laughs> กลางคืนออกไม่ค่อยได้แล้ว
นี่หลายอยู่แมวมาแล้ว
นี่
แม่หลายอยู่ในออกมาแล้วนี่
เป็น10แล้ว
ออกมาเป็นซิแล้ว
เดี๋ยวเวลาเหยียบยุ่งทีเดียวนะ
เนาะสะเทือนนิดเดียวมันออกมาเลยนะ
เขาว่าดูกระจอกมันไม่ใช่นะ
พันพุ่มเอาให้พี่น้องดูก่อนนะ
เอานี่ให้น้องรู้ให้เขาดูก่อนว่ามัน ชัดไหม
เอาไฟไหม
เอาไปได้
นี่ครับออกมาละเห็น3ตัว4ตัว
เอาไฟไหม
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> ยังไงก็อย่าพลาดเดี๋ยวพันพุ่มวันนี้ ยายเมียตัวออกมาได้เหมือนครั้งก่อนเลย มันยุ่งยากมันอยู่ใน
รังสวยอยู่ครับ
เดี๋ยวเตรียมการแป๊บนึงวางยาสลบครับพันภูมิอย่าใส่หลายเลยถ้าจีใหญ่เด้อ รู้อยู่หรือว่าเราเคยทำอยู่หรือว่า
เคยอยู่ ยายยังบ่อย
ถ้าจะใหญ่นี่ใส่ไม่ต้องเยอะครับโอเคพอมันสลบนิดนึงแล้วเราก็เปลี่ยนสำลีเป็นสำลีแบบ ไม่มีน้ำมันอุดมันไว้ไม่ให้มันออกมาได้ก็แค่นั้นพอ
ไม่รู้เดี๋ยวเนี่ย
จ้ะตอนน้อยนายจีรู้เดียว
แต่มือผมนี่แหละออกไปอยากมาครับข้ามมากันเสือจะเหยียงไง
แม่นบ่
<laughs> เดี๋ยวเอาวิธีกัน
อย่าให้มันออกมาได้นะมันวุ่นวายนะไม่ใช่หรอก
มีหลายซะด้วยออกมาเต็มเลย
ลุยแล้วครับ
เอ้ยนิ้วเขาบ่ได้
เอา มันจะบินออกมาไหม ดูเดี๋ยว
ติดไม้แขวนเสื้อนี่เดี๋ยว โอ้ย
ระวังด้วยว่าเอาง่ายง่ายเอายาก
ปิดไฟก่อนไหม
ยัง
โยกไหม
โยกโยกมันถือกล้องอะไรกัน
เลยไปเลยมันไม่ฮักไปเลยยอมเลย
ภูมิจีพยุงลัง
ประจุมันไว้นะอย่าถอยนะ อย่าให้รังแตกนะน้ำหนักพอดีทุกอย่างต้องพอดีเว้ย โอเคโอเค
เมื่อกี้มันมาจอดเต็มหน้ารูเลยนะ
เบาภูมิผม มันอ่อนแอมากเลยนะกลัวหล่นบบ เลยอยากให้มันดันออกได้เด้อพุ่ม น้ำหนักทุกอย่างต้องพอดีนะ ขังก่อนมันดันออกได้ครับอย่าตกไปเนียนๆจังหน่อยพุ่ม อย่าให้อันนั้นแตก โอเคโอเคนะ ภูมิเฝ้าจับตาดูไว้เลยถ้ามันเริ่มขยับขยับออกมาภูมิก็อันนั้นเด้อ
มันมีจักรู
ดูเดี๋ยว
นี่ครับอยู่ในยุ่งเข่าเลยครับทุกคน
เดี๋ยวดูยุงดูของแท้
<laughs> โอเคจะยับได้แล้วนายชาติไม่ดูแต่
นี่
อย่าให้รุดได้พอ
เคยเห็น
รังแตกไหมวะ
เราผ่านบินว่ายับยุงเขย่าแม่บินรูเนาะไหวก็คือ
เป็นไงภูมิ โอเคเริ่มบินละ แป๊บเดียวสลบลักๆหน่อยๆแค่นี้ อย่าให้มันดันก็พอ
โค้งขางแตกเฮ้ย
ไม่หรอก
ดูตอนที่โยกดาวอ่ะมัน ตรงไหนตรงไหน
ฟังเสียงครับ
ดูลายมันอ่ะ
นั่นดีฉันหมดประคับประคองอยากอยู่แล้วไง
ต้องมีถุงใส่ปกติ
ต้องปุ๋ยไหมล่ะ
ถุงปุ๋ยไหมล่ะ
ครับเนี่ยต้องใส่ถุงปุ๋ยไป
เดี๋ยวหาก่อน
บางทีถ้ามันออกปุ๊บเองยี่ซวยทำไมมีถุงปุ๋ย ต้องใส่ถุงปุ๋ยไป
นี่ก็ไม่เป็นเสือนะ
มันโยกเลยตอนผมยัด
นี่ดีกว่า
ไม่ยี่ถ่ายก็ถ่ายไม่ได้
เป็นไรล่ะ
ไม่ยี่ถ่ายสวยๆสักหน่อยโยกบึ๊บไปเลยไปกับมือกันนี่เลยเว้ย
นั่นแหละมัน
ลืมไป ดีเอานิ้วจุกไป
<laughs> เกือบไปเนาะ
ว่าแต่มันจะมีโยกเนาะประมาทไปนิดหนึ่ง
ยังไม่สลบเลยกับอนานขนาดนี้
นานขนาด
ต้องใส่น้ำมันหน่อย
ภูมิใส่นิดเดียวภูมิจะใหญ่ไง
เอาละเฝ้าจับตาไว้อย่าละสายตา เคยมีประสบการณ์แล้วครับมันดันออกมากับผม งานเข่าเลยตอนนั้น ผมโดนต่อยไปสองแม่
ว้าภูมินี่เห็นแม่บินออกมากันนี่เลยเหรอผมนั่งมองนอนมองกันนี่เนาะ
เออนี่เนี่ยด้วยอย่ามัวยังชอบเผลออย่างนี้แหละขังก่อนก็ไม่ต้องคุยกันนี่เลย
รถมัน
ต้องใช้มืออาชีพมาเอา
<laughs> ขอบคุณครับถูกปุ๋ยแม่แล้ว นายชาติขึ้นมาดูไหม
เอาเลยเลยอ๋อ เอาเลยแกส่งเลยไม่ต้องแคนดูหรอก
<laughs>
แกทำไมทำเลย
ก็เดี๋ยวรอพานภูมิบอกว่ามันสลบแล้วค่อยดูกันต่อเนาะ
ผมใส่น้ำมันนิดเดียวเลยมันไม่สลบสักที
รอแป๊บนึง
จริงๆมันต้องสลบแล้วนี่
รอนั่นนะ
เอาจับดูไอ้ออกมาเลยไม่ได้นี่
ไม่ได้ครับต้องรอให้สลบก่อน <laughs> ต้องรีบในงานเขาเลยดิ
ยัง เดี๋ยวจะเผื่อสำลีมันหลุด งานเข่าเลยครับ อ่ะครับเริ่มสลบแล้วครับ ตอนนี้เริ่มสลบแล้วกำลังเคลียร์ทาง <laughs>
โอ้ยกูคงไม่เป็นมวยเฮ้ย
เคลียร์ทางออก
พี่ชาติเป็นครั้งแรกใช่ไหม
เออ
<laughs>
โอ้ยไม่กล้าจับตัวเฮ้ย
อะไรผมมาออกอะไรครับ
ภูมิไทยในชาติบอก
ครับ
เอ้ย
<laughs> ครั้งแรกครับครั้งแรก
ตอนนี้สรุปต่อเลย เดี๋ยวโอ้ยแต่
เคย
ธนาชาติทำเป็นแล้วต่อไปเนี่ยธนาชาติจัดการเองนะเนี่ย
เออไม่เอาหรอก
ไปย้ายไปเลี้ยงครับรังนี้ถ้าเลี้ยงได้นะครับ ผมขอเคลียร์ทางแป๊บนึง อ่ะ
ถือไป
ยังไงจ๊ะเคลียร์ทางแบบไหน
เอาเก็บของออก
อ๋อ
มันเรียกว่ามาที่ใหม่เดี๋ยว
ไหนเขาไปอยู่ในยุ่งดีกว่าทางนั้น
ไป
แหมเข่าพวกนี้
ไม่ได้
อุ้ย
มาเด้อโยออเดอร์
ไหน
อ้าวถ่าย
อุ้ยชัวร์นะ ค่อยๆค่อยๆโอ้เป็นไม้แขวนเสือ
อ่า
แขนเดียวด้วย
ภูมิหันมาทางนี้ โอ้ยแบบดีๆเด้อดีๆเด้อโอ้เป็นตาหนาเอาไปหอยเป็นต่อประดับซะเนาะ
นั่นดิ
อ่ะไปเดินทางเลยครับเพราะว่าต้องทำเวลา
เดี๋ยว
อย่าหกล้มเด้ออย่าหกล้มเด้อ
เดี๋ยวมันจะไม่ฟื้นนี่
<laughs> ดีๆนะ
เดี๋ยวมันจะตายหมดดิครับ
เดี๋ยวเองเปลี่ยนสำลีป่ะภูมิ
ตาชา ตายหมดเลย
เปลี่ยนเป็นสำลีที่ไม่มีน้ำมัน แต่ต้องมั่นใจว่ามันสลบ
มั่นใจแล้วมั้งค่อยๆเบียดเบียดดึงออกกันนี่ไป
ใช่ ตอนเปลี่ยนเบียดเบียดปุ๊บเร็วๆนะปุ๊บ
เร็วๆอ่ะโชว์ฝีมือ
เฮ้ย อย่าเสียเกณฑ์อย่าเสียเกณฑ์
ตั้งลงตั้งลง
เสียเกณฑ์แล้วบางทีมันเสียสมดุลแล้วมันแตกขั้วเลยนะ
โชว์ฝีมือโชว์ฝีมือ
ของมูนี่มันชั่งน้ำหนักมาหรอกพวกผึ่งพวกนี่ ตั้งเหมือนที่มันเคยอยู่น่ะ
ใหญ่กว่าเก่านิดเดียว
ไม่เกิด โอ้ย
เดี๋ยว
นายชาติไปช่วยมันถือไหมหรอ โอ้ยเปลี่ยนสำลีครับผมครับ เปลี่ยนสำลีเป็นสำลีที่ไม่ชุบน้ำมันนะครับ จริงๆต้องเป่าออกซิเจนเข้าไปได้ดิ แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
แบบนี้ได้
ตายก็ตายแล้วอ่ะ
ไป
ไปไม่นานเท่าไรหรอกวะรีบไป
นะครับ
จ้ะ
ตรงไหนไกลไป
วายนุ่นเลี้ยว
ไหนเดี๋ยว
สอง
ทางอยากทันไหม
ยาก
ยากสุดยอดเลย
2-3 โลหนึ่งมั้ง เป็นการย้ายต่อครั้งแรกของผมเหมือนกันกับ ไม่รู้จะสำเร็จไหม
ฉันเห็นเขาไอ้อะไรไอ้ต้อมค้นหากินมันใหญ่อยู่
จ้ะนั่นแหละครับก็ทำตามเขาแหละ
ไกลเลย
นายชาติจะไปได้ไหม
เอ๊ะไม่ไปแล้ว
จ้ะเอาขอบคุณหลายๆครับงานผมรีบไปแล้ว เอาทุกคนตอนเดินทางจะไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะผมต้องช่วยปันภูมิ
ไป
ครับทุกคนมาถึงพื้นที่ที่เราจะวางรังต่อแล้วครับ เห็นเนาะไว้อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวต้องมัดสักหน่อยครับผม
หันไปฝั่งหนึ่งดู
อันนี้
ไปหากินตรงโน้น
อ๋อ
โอ้โหเฮียรังรั่วเลยนี่วะนี่
อ่ะ รั่วเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
ยอดเลย
รังรั่วนิดนึงทุกคน เออจริงด้วยมีหนอนไหมภูมิดูดู
มีเต็มเปี้ยเลย
เลอ
เรื่องมันจะใหญ่อยู่
เฮ้ยรังรั่วแต่แม่ไม่ออกมาเลยอ่ะ
เมาแล้ว
นี่จะรั่วตอนไหนไม่ได้ดูเลยทุกคนเลย จัดดีๆเด้อ กลัวจะลมพายุน่ะ ไว้ขออยู่คาในสวนครับสวนหลังบ้าน
หยดมีใหม่กันไว้ด้วย
ให้นพลทำให้เรานพลสูงกว่า
ได้อยู่
กลัวแต่ลมนี่แล้ว
มันอยู่มันอย่างหน่อยเนี่ย
เออใช่ใช่นพลก็เห็นด้วย
เกิด
เออมันแบบมันต้อง มันเขาเรียกว่าอะไรหามโยนอะหามโยน
มันยืน
หามไกว โอ้เบาเบา <laughs> เออดีดีดี ห้ามไกวห้ามไกว
เชือกนี้มัดยากเหลือเกินแข็ง
อืม
ครับเสร็จแล้วครับ
มัดครึ่งทั้งนี้ไปตา โอเค เดี๋ยวดูมันจะใหญ่ไหมทุกคน แต่ผมกลัวจะไม่ใหญ่อะต่อรังนี่มันผิดสังเกตครับ นาชาติบอกว่าเห็นมันตั้งเกือบ2 เดือนแล้วครับ แล้วมันก็ ใหญ่จากกำปั้นมาแค่นี้ครับผม
แล้ว
ปกติต่อนี่เดือนนึงนี่มันใหญ่วาบวาบเลยนะ
ถอยไปห่าง
เอาเลยโอเค มันไม่บินแล้วแบบนี้เอาเดี๋ยวปิดไฟก่อนแป๊บนึงพันภูมิ ว่าแต่มันเมาแล้วแหละเอาออกไปเลย กลัวแล้ว ไหน บินเข้าไฟไหม เฮ้ยไม่เห็นมีเมียสักเมียหรอ
อยู่ปล่อยมัน
เห็นตูดลายๆอยู่กับแต่นิ่งสนิดเลยอะ
ขนาดสำลีมีน้ำมันเลยดิ
เออแต่มีตัวอ่อนอยู่เนาะเห็นตัวอ่อนแล้วแมบงับเอาหวังว่ามันจะไม่ตาย
มีใครจับนะ
มีเมียอยู่นั่นนะแต่ไม่กระดิกเลยพาน ผมบอกด้วยว่าตาย
ไกลเวลาเลย แต่น้ำมันกินน้ำมันก็สำลีก็ไม่มีเลยดิที่ตายได้ไงวะจุ๊บเดียวนะ
เนาะ เนาะ เออไม่รู้เลยแฮะว่ามันจะรอดไหมทุกคน
แม่มันน้อยเลยประเด็น
นั่นเลยไม่ใช่มี10แม่ตายหมดอีก เอ้าถ้าตายก็เอาไปเป็นต่อประดับกับผมครับ เนาะ โอเคทุกคนภารกิจย้ายไม่รู้จะสำเร็จไม่สำเร็จเดี๋ยวค่อยติดตามผลอีกทีหนึ่งนะครับ
เฮ้ยไม่ตาย
ไม่ตายเหรอไม่ไปเคลียร์ด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวดูแล้วขยับ
โอเค อ่ะมาลาพี่น้องทานภูมิ ตอบออกมาซะแล้ว <laughs> เอาล่ะทุกคนนี่ก็เป็นภารกิจย้ายรังต่อครั้งแรกของผมเลยแต่พันภูมิอาจจะเคยป่ะ
เฮ้ย
ทำไมอยู่101เหมือนเราเคยทีนึง
เป็น 10 ลังแล้ว
นี่โอ้โห โอเคครับไม่รู้จะสำเร็จไหมคอยติดตามผลอีกทีเนาะเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ หวังว่าจะรอด <laughs> โอเค
เดี๋ยวจะกล่าวกันผมเราก็เลย